วางฝนตกอะ เก็บไม่ทัน
เอานี้ไปไว้ข้างหลังแล้วเอาอันนั้นมา
การแถลงข่าววันนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติงานในคดีสำคัญในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 7 นะครับจำนวน 5 รายนะครับ 5 คดีนะครับผมขอเริ่มจากคดีแรกก่อนนะครับคดีแรกก็จะเป็นการจับกุมครับยาเสพติดครับจำนวน 4,100,000 เม็ดนะครับ จากการสืบสวนของกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7 นะครับเราได้ทราบว่ามีกลุ่มนะครับผู้ต้องหาที่ลักลอบขนยาเสพติดนะครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีนะครับจะไปรับยาที่ทาง กลุ่มเนี่ยนัดหมายกันไว้ที่สุพรรณบุรีนะครับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยใช้ รถยนต์นะครับในการขนยาเสพติดนะครับมาจำนวน 4 คันนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยใช้กำลังนะครับในการสกัดกั้นแล้วก็จับกลุ่มนะครับปรากฏว่าผู้ต้องหานะครับได้หลบหนีนะครับเราสามารถสกัดจับกลุ่มได้ทั้งหมด 3 คันนะครับภายในรถนะครับก็จะมียาเสพติดที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของท่านอยู่นะครับจำนวน 4,100,000 เม็ดนะครับกลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยเราใช้ชื่อว่ายุ่งโพธารามนะครับก็จะเป็นกลุ่มของคนร้ายนะครับผู้ต้องหาที่เอายาเสพติดจะมาพักไว้ในพื้นที่ราชบุรีแล้วก็จะนำลำเลียงส่งต่อไปทางภาคใต้นะครับส่วนคดีที่2นะครับก็จะเป็น 2-5 นี่จะเป็น คดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของนครปฐมทั้งหมดนะครับ เป็นคดีสำคัญที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับคดีแรกก็เป็นคดีพยายามฆ่าเสี่ยเปี๊ยกนะครับ คดีนี้นะครับผู้ต้องหา ใช้อาวุธปืน ยิงเสี่ยเปี๊ยกได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หลบหนีนะครับ ทางตำรวจภูธรภาค 7นะครับได้มีการระดมฝ่ายสืบสวนระดมสรรพกำลังแล้วก็ประสานกับทางฝ่ายปกครองด้วยนะครับจนกระทั่งพิสูจน์ทราบได้ว่าในรัฐนะครับมือปืนหลบหนีไปอยู่ที่เพชรบุรีนะครับ ก็ได้ทำการจับกุมนะครับพร้อมอาวุธปืนของกลางรถต่างๆนะครับ จนแล้วต่อมาก็ได้ขยายผลต่อจนทราบว่า ในบอยนะครับเป็นผู้ว่าจ้างนะครับ ทางกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดก็จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนะครับทำการจับกุมนะครับขณะนี้นะครับได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังไปแล้วนะครับ ทางฝ่ายสืบสวนก็พยายามนะครับพยายามที่จะขยายผลต่อไปนะครับอันนี้เป็นคดีที่2คดีที่3ก็เป็นคดีฆ่านะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของโพแก้วนะครับสาเหตุจากผู้ตายกับผู้ต้องหามีเรื่องบาดหมางกันนะครับก็ ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนนะครับยิงผู้ตายนะครับแล้วก็หลบหนีไป ทางตำรวจโพแก้วนะครับก็ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ได้ติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ในพื้นที่ของสน.วัดพญาไกรนะครับนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดี ส่วนคดีที่4นะครับจะเป็นคดีที่ ผู้ใช้แรงงานชาวพม่านะครับที่ มีเรื่องทะเลาะกันในโรงงานบะหมี่สำเร็จรูปนะครับก็มีการทะเลาะกันและใช้อาวุธมีดนะครับแทงกันนะครับปรากฏว่า ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการจับกุมผู้ต้องหาได้ทันทีในที่เกิดเหตุนะครับก็นำตัวมาดำเนินคดีไปแล้วนะครับ ส่วนคดีล่าสุดนะครับก็คือของสภ.ดอนตูมนะครับเหตุเกิดเมื่อคืนนี้นะครับผู้ตายนะครับเป็นพ่อตานะครับทะเลาะกับลูกเขยนะครับใช้อาวุธปืนยิงกัน ปรากฏว่าพ่อตาเสียชีวิตนะครับทางตำรวจได้ทำการจับกุมลูกเขยซึ่งเป็นผู้ตายพร้อมอาวุธปืนของกลางเรียบร้อยนะครับก็ ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ปกติครับ มาจากเหนือครับมาจากเหนือครับ
ที่คันลำมีคันลำอยู่
กดไปตรงพงแฮนนะ
พยายามฆ่าเสี่ยเปียกนี่สาเหตุหลักของการประเด็นคือเกิดจากอะไรครับ
ผู้ต้องหาเขาให้การว่าเกี่ยวกับเรื่องของการโกงเงินนะครับแต่ว่าตำรวจเราก็จะพยายามสืบสวนต่อว่าเราก็ไม่ได้เชื่อปากคำของผู้ต้องหาผู้ต้องหาสามารถให้การอะไรก็ได้นะครับก็เราจะดูทุกประเด็นนะครับ
เป็นการทวงหนี้เพื่อ70 ล้านใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าถูกโกง130 ล้านผู้ต้องหาให้การแบบนั้นนะครับให้การแบบนั้น
โอเคครับ